นานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมูสองพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกัน หมูพี่ชายกับน้องชื่อมุนิกะใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ วันหนึ่งชาวบ้านมาล่าหมูในป่าและจับมุนิกะไปเลี้ยงไว้ที่บ้านเพื่อเตรียมไว้ในพิธีบูชายัญ เขาจับหมูน้องมุนิกะไปได้ มุนิกะได้อยู่ในคอกอย่างดีสะอาด มีอาหารอย่างดีมากมาย น้ำสะอาดกินอิ่มนอนหลับสุขสบาย ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนตอนอยู่ในป่า มุนิกะพอได้อยู่ดีก็กินเก่ง อ้วนท้วนสมบูรณ์ และหลงใหลในชีวิตใหม่ มันคิดว่า
อยู่บ้านคนดีจะตาย ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องหนีภัย
อยู่มาวันหนึ่ง หมูพี่ชายมาแอบดูน้องและพูดเตือนว่า
มุนิกะเอ๋ย เจ้าไม่รู้หรอกว่าเขาเลี้ยงเจ้าเพื่อข้า ถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี่ เจ้าจะไม่มีโอกาสได้กลับป่าอีกแล้ว
แต่มุนิกะหัวเราะเยาะและพูดว่า
พี่เอ๋ย ข้าอยู่ดีมีสุข ได้กินข้าวหุงดี ๆ พักในโรงเรือนสะอาด พี่ต่างหากที่ยังต้องกลิ้งเกลือกในโคลน หิวโหย ผอมแห้ง น่าสมเพช
พี่ชายจึงกล่าวว่า
เจ้ามองแต่เปลือกแห่งสุข โดยไม่รู้เนื้อแท้ของภัย เจ้าไม่รู้ว่าคนเขาเลี้ยงหมูเพื่ออะไร
แล้วเขาก็จากไปอย่างเศร้าใจ ไม่นานนัก เจ้าของบ้านก็จับหมูน้องมัดไว้แล้วเอาไปเชือดในพิธีบูชายัญ หมูพี่ชายซึ่งเฝ้ามองอยู่ไกลๆ รู้ข่าวว่ามุนิกะถูกฆ่าก็รำพึงว่า
มุนิกะผู้เขลา หลงในความสุขชั่วคราว ไม่เชื่อคำตักเตือน สุดท้ายจึงต้องพบจุดจบโดยไม่รู้ตัว
ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้คือ หนึ่ง ความสุขชั่วคราวในวังวนแห่งความประมาท อาจซ่อนภัยร้ายแรงไว้เบื้องหลัง สอง ผู้มีปัญญาควรมองการไกล ไม่หลงใหลเพียงความสบายเฉพาะหน้า สาม จงฟังคำเตือนจากผู้มีประสบการณ์ แม้จะขัดใจในตอนแรกก็ตาม สี่ ความรักสบายแบบไม่รู้เท่าทัน อาจนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า